เรายกเท้าครับมันก็จะมีแรง G ครับแรง G นั้นก็จะเป็นการสร้างกระแสไฟฟ้ากลับเข้าสู่มอเตอร์ไฟฟ้ามันคือการสร้างกระแสไฟฟ้ากลับเข้าสู่มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับพวกเราทั้งสองคนอีกครั้งนะคะ คลิปนี้พวกเราจะมาอธิบายการใช้งานตัวรถ Nissan Kicks e-Power Gen สอง ซึ่งเป็นเจนล่าสุดค่ะ เราจะมีเทคนิคการใช้งานตัวรถต่างๆ ให้ทุกๆคนได้มาชมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเดิมที่มีรถอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะมาดูคลิปของพวกเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านใดสงสัยอะไรตรงไหนก็สามารถสอบถามพวกเราได้ค่ะ
หรือคอมเมนต์มาใต้ลิงก์ได้นะครับว่าเรามีข้อมูลนี้ที่เราสงสัยครับเราก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ให้ให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับพี่นุ๊ก
ค่ะพี่บอล
เรามาเริ่มต้นกันเลยดีไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานตัวรถกันเลยนะคะ
โอเคครับ โอเคครับเชิญครับ
เรามาเริ่มจากการใช้งานตัวรถกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานรีโมทตัวนี้ค่ะ รีโมทตัวนี้นะคะจะมีให้สองแคปซูลด้วยกันค่ะ นะคะ แล้วก็ตัวในตัวพวงกุญแจนั้นจะมีตัวเพจนะคะ ในกรณีถ้าเกิดกุญแจดอกหนึ่งหายนะคะ เราก็จะสามารถใช้เพจตัวนั้นมาทำโค้ดใหม่นะคะ มาปรับจูนโค้ดใหม่ของตัวกุญแจอัจฉริยะตัวนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มล็อกรถนะคะ Nissan Kicks e-Power รุ่นนี้จะมีระบบพับ หูช้างอัตโนมัติมาด้วยนะคะ เวลาเราสตาร์ทรถ หูช้างก็จะกางเองอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อกรถค่ะ ไฟจะกระพริบสองทีนะคะ ล็อกหนึ่งครั้ง ปลดล็อกสองครั้งนะคะ จะมีเสียง ในกรณีถ้าเกิดเรา ขนของมาเยอะนะคะ เราสามารถที่จะใช้มือกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นการเปิดประตูรถ นะคะ หรือสามารถที่จะล็อกรถจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้มั่นใจค่ะ เราก็มาเปิดประตูรถอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านฝาท้ายของตัวรถนะคะ ถ้าเราใช้มือจับอะค่ะ จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมดำๆนะคะ ตัวนี้จะเป็น ปุ่ม เปิดรถ นะคะ เรามาดูปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะ ปุ่มกลมๆด้านนี้ค่ะ ก็จะทำหน้าที่เหมือนปุ่มเปิดปิดประตูด้านข้าง สองฝั่งขวากับซ้าย เราสามารถที่จะกดล็อกรถจากปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูกดให้ดูนะคะ อ่า นี้เราแตะไปที่ปุ่มกลมๆนะคะ ตรงนี้คือรถล็อกแล้วนะคะ